วันนี้เรายังอยู่กันที่การทำกายภาพบำบัดที่หัวไหล่นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เราได้ทำการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วยการใช้ยางยืดไปแล้ว วันนี้เราจะทำการกายภาพบำบัดด้วยการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดกันครับ
ค่ะก็นี้จะเป็นการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดนะคะ ในช่วยอาการลดปวดแล้วก็ลดการอักเสบของเอ็นข้อไหล่ให้กับนักกีฬานะคะ ซึ่ง การใช้เครื่องมือกายภาพบำบัดที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งอัลตราซาวด์ก็จะเป็นคลื่น ความร้อนลึกนะคะที่ที่ใช้อยู่จะเป็นคลื่นเหนือเสียงการได้ยินของเรานะใช้ในการรักษาแต่เป็นช่วงที่ใช้เป็นช่วง ช่วงคลื่นเนี่ยจะเป็นช่วงคลื่นอัลตราซาวด์แต่ว่าที่ที่เอามาใช้เป็นช่วงผลของมันเป็นการรักษาในเรื่องของพวกเอ็นที่อักเสบอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งมันจะลงไปได้ลึก กว่า ซึ่งการทำอัลตราซาวด์อาจจะ อยู่ ในที่แล้วแต่จุดนะคะแต่ไม่เกินอยู่ที่ ห้าถึงสิบ นาทีในต่อจุดนะคะ การใช้อัลตราซาวด์ก็จะใช้ในช่วงที่มีอาการบาดเจ็บ ซึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่เขาจะต้องซ้อมทุกวัน ซึ่งมันจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื่อยๆของเอ็นกล้ามเนื้อค่ะ เราก็อาจจะใช้ควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วย ซึ่งในระหว่างการออกกำลังกาย ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาในการเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อ ตอนนี้เราก็จะใช้ตัวเครื่องเพื่อในการลดอาการปวด อาการอักเสบให้กับนักกีฬาควบคู่ไปด้วยค่ะ แต่นอกจากนี้นักกีฬาแล้วคือเขาก็สามารถที่จะดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ ตอนหลังจากออกกำลังกายหรือซ้อมเสร็จอะค่ะ หรือจะเป็นวันที่ต้องลงเวทหรือลงซ้อมกับทีมเขาก็สามารถที่จะต้องประคบเย็นหลังซ้อมได้ ก็เป็นการรักษาเบื้องต้นของเขาค่ะ แล้วก็การ stretching หลังซ้อม stretching หลังเวทก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อที่มันตึงอยู่คลายได้ ก็จะลดอาการกดเบียดที่ทำให้เส้นเอ็นข้อไหล่เขาอักเสบขึ้นมาได้เหมือนกัน ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการประคบอุ่นให้กับกล้ามเนื้อที่บริเวณข้อไหล่นะคะ ซึ่งการประคบอุ่นชนิดนี้นะคะ ก็จะเป็นการประคบอุ่นระดับระดับ ตื้นนะคะ ซึ่งจะช่วย เพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือดให้กับตัวกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยคลายกล้ามเนื้อที่ตึงจากการซ้อมหรือการเล่นนะคะ ก็เวลาประคบก็จะประคบอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ
ผ่านไปแล้วครับสำหรับการทำกายภาพบำบัดที่หัวไหล่ ถ้าคุณผู้ชมมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ก็สามารถนำไปทำตามได้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปทำการรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ได้ครับ และสำหรับครั้งหน้าจะเป็นการทำกายภาพบำบัดอะไร ติดตามได้ในช่วง Hero Trick สัปดาห์หน้าครับ